ฮัลโหลทุกคนนะผมสวัสดีกันด้วยนะซึ่งผม WISSANU นะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกมโปเกมอนนะ pokemon platinum ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็บอกเลยว่า แสดงว่าคุณเกิดไม่ทันนะผมคุณต้องรู้จักเกมโปเกมอนในเวอร์ชันที่มันเป็นเกม VGA นะครับผมบอกเลยว่ามันโคตรมันนะครับผม ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมเล่น pokemon platinum เนี่ยไม่ทันนะ ผมก็เลยแบบรอตัวเองมีคอมไงแล้วก็มาเล่นนะครับผมเห็นคนอื่นเขาเล่นกันแบบ พูดกันเฟี้ยวเลยนะครับผมบางคนก็จะงงว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาว่าโปเกมอนแบบแม่งไฮเทคไปแล้วทำไมมึงไม่เล่นอย่างนั้นวะผมก็จะบอกว่า กูชอบส่วนตัวกูก็เลยจะอัดอย่างนี้ <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะครับผมนี่ก็เป็นการแบบตัดต่อสดๆเลยนะจะไม่มีลงเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนะผมก็คือลงแบบดิบๆไปเลยนะครับผม เล่นเพราะว่ารักจริงๆครับเกมนี้เราไปเริ่มตัวเกมกันดีกว่านะครับผม ก็ปรับ frame rate สักหน่อย เกมนี้มันตั้ง 6-7 ปีแล้วล่ะนะครับ ก็ตอนที่พลเอกเข้ามาพลเอกอะไรไม่รู้นะ แล้วก็เจอไอ้หนวดขาวนะครับผม กูนึกว่าหนวดขาวของสี่จักรพรรดิไม่ใช่นะอันนี้ไม่ต้องรู้แล้วเรารู้หมดแล้วนะผมก็จะไม่ ดำเนินเนื้อเรื่องแบบ อังกฤษอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็แบบ เนี่ยไปชิวๆครับผม ใครที่อยากโหลดมาเล่นก็บอกได้ผมจะสอนวิธีการโหลดนะครับผม เฮ้ยอะไรวะ มันต้องกดปุ่มอะไร กดปุ่มนี้เหรอ อ๋อกดปุ่มนี้อะไร ต้องกดปุ่มนี้ด้วย บอกอะไรมันรู้นะผมรีบมันข้ามไปแล้วกัน อยากแล้วเป็นเกย์ครับผมเป็นเกย์ไม่ใช่เอาผู้ชายนะครับผม โอเค เอาเป็นชื่อแบบ ไอ โกนุแล้วกันไม่เอาดีกว่า เอาเป็นแบบ เฮ้ย ใช่ไหมกูชื่อจิมมี่โอเคไม่เป็นไร จิมมี่แล้วกันนะผมไม่อยากเป็นชื่อผมมันจะดูแบบ งั้นๆน่ะแต่ดูอย่างนี้ผม เปลี่ยนชื่อมึงแน่ ไอ เอ้า โอเคเอาไว้มา ปุ่มเลือก อ๋อมึงต้องชื่อนี่ ต้องชื่อแบบ ไอ้ขวดนะครับผมไอ้ขวด ไม่รู้อ่านขวดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไอ้ขวด <laughs> ขอโทษนะผม <laughs> โอ้ยอะไรอ่ะกดไปแล้วอ่ะโอ้โหผมกำลังแบบนี่ยังไม่ถึงไหนเลยใช่ไหม <laughs> มึงเล่นกูงี้เลยนะโอเค ไป ไอ้นิวเกตนะผมเอ็ดเวิร์ดนิวเกตไม่ใช่นะผมคนละเรื่องนะผม กำลังดูทีวีมาเลยครับผม อุ้ยเจอไอ้ขวดทักทายเราครับผม ว่าไงขวด ทำไมล่ะ โอ้เฮ้ยนี่คือคอมใหม่นายเหรออย่าเสือกได้ปะ นะครับผมก็ขี้เกียจนะอะไรข้างล่าง นี่แม่เราครับผม ผมก็ไม่เคยดูโปเกมอนแบบจริงจังนะดูแค่ผ่านๆนะครับผม แต่ชอบเกมมันมากกว่าเกมมันค่อนข้างจะ adventure ดี ไปเลยไปเลยไปเลย วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปอุ้ย ทำไมต้องไปหาด็อกเตอร์ก่อนนะเฮ้ยจิมมี่ ไอต้องไปเช็คที่บ้านใครบ้านนี้เหรอ อ๋อเนี่ยเจอเช็คไก่ไอ้ นี่ เฮ้ยจิตอะไรวะ ให้มันเข้าบ้านไปอ่ะ คุยกับแม่มาสักหน่อยครับผม รีบคุยแล้วกัน อะไรมันบอกในขวดนะ นี่เจอไอ้ขวดนะผม นี่มันจะมาแอคก็แบบนะแอคคอมมันนะเปล่าไม่เข้าใจมันนะผม อะไรของมันมันต้องการอะไรกันแน่ โอเค ได้ยัง โอ้ได้ละ มา จะดำเนินเรื่องแบบไวๆ อุ้ยเจอหนวดขาวไปแล้วผม เป็นเดนด็อกเตอร์นะคนนี้ก็จะถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะให้โปเกมอนเรานะผม เลือกกับดีๆเลย โอเคมาได้ ไม่รู้มันให้พูดอะไรผมก็ดำเนินเรื่องไปนะผม <laughs> อุ้ย เจอน้องสาวก็เปล่าใครไม่รู้ผู้หญิงสวยเปิดห้องกันเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปม่านรูดเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ นะอะไรของกูเลย <laughs> ให้เราเลือกก่อนเลยครับผมมันเหลี่ยมครับผมผมจะเลือกสมมติผมเลือกธาตุไฟมันจะเลือกธาตุน้ำนะครับผม ผมปรับก่อน <laughs> อย่าเพิ่งรีบ no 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 ตัวนี้ไม่เอาเฮ้ยไฟไม่เอา เฮ้ยน่ารักว่ะ ตัวนี้แล้วกัน แพนกวินน่ารักดีนะผมไฟเคยใช้เบื่อละ เคยใช้ตัวมังกรอะของภาคเล็บลิปกีนอะ นะผม อะไรของมัน จะ นี่ครับผม เจอกันหน่อยปะล่ะ ชิบหายเจอกันจริงครับผม <laughs> มาเจอกันจริงใช่ไหม มา ไม่ได้ก็มันจะเดินมาทักอย่างนี้เจอกันหน่อยวะ พ่นไปด้วยนี่เลย ไปเลยอะไรอะไรอะไร ตีไปตีไป <laughs> ตีไปนี่ตีมันให้เจ็บ นี่ไงช้าไปไม่เอาเอาไวๆไปเลย คนดูต้องการความไวเว้ย อะไรต้องการอะไรอะมันทำอะไรอะนี่ครับต่อยครับผม ตบหน้ามัน ตบหน้ามันนะผมมันสร้าง defense เปล่าโหมันตีแรงมากตบหน้ามันให้มันแตก สวย อุ้ยไป6เลย มันมีวิวัฒนาการด้วยนะโคตรชอบอ่ะ แล้วก็กลับมาบ้านเฉยเลยครับผมกูว่ามาตอนไหน คุยกับแม่หน่อย แม่บอกว่าอะไร ให้ไปในเมืองเหรอ เป็นทุกภาคก็จะให้ไปในเมืองครับผม เจอไอ้นี่อีกแล้วไอ้ขวดนะผมใครรู้จักมันชื่อไอ้ขวดนะผม อะไรของนายวะเราต้องการอะไรเอามาตามเรามาทำไมครับผม เอาให้เราเข้าป่า โอ้เจอไอ้หัวฟ้า นี่คือใครมันเป็นหัวหน้ายิมหรือเปล่า เฮ้ยจิมมี่เราชื่อจิมมี่นะผม ก็จะดำเนินเรื่องไวๆแล้วกัน มันจะให้เราทำอะไรอะ up level วะ เดี๋ยวผมขอ up level ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม อุ้ย เจอใครอะ แต่เราจะเอาตัวแบบเก่งๆนะผมขอไปหาข้อมูลมาก่อนตัวไหนเก่งๆนะผมจะรีบตีมาแล้วกัน ตึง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 นี่ มันมีลิขสิทธิ์ป่าวเกมนี้ไม่มีหรอมั้ง <laughs> กูเล่นเกมมึงยังให้กูมีลิขสิทธิ์อีกเหรอบ้าเปล่า อะไรเนี่ยปลายอะไรเฮ้ยพวกนี้เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เปล่า อุ้ยอุ้ย เจอใครเจอไอ้นกนะผมสตารี่นะผมสตารี่เราใช้ตัว พิกริพิกลุกอ่ะไม่รู้อ่ะไม่ถูกนะผม ตีมึงด้วยความไวแล้วกัน ช้าไปละมึงอ่ะ คลิปกูไม่มีตัดนะเว้ยให้คนดูชนแบบสดๆเรียวๆ ไป อันนี้ต้องสู้ปะเนี่ยอ๋อไม่ต้องสู้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าสู้เนี่ยส่วนมากมันจะเดินมาหา อุ้ยอุ้ย นี่คือบ้านใคร อ๋อบ้านด็อกเตอร์บ้านด็อกเตอร์ ให้เรามาทำอะไรตั้งชื่อเหรอโอ้ยไม่เอาชื่อนี้เท่แล้วนะ มีไวเกิน <laughs> ไปรีบอ่านเรื่อง ไม่มีอะไรได้โปเกเด็กมาเหรอ โปเกเด็กก็เป็นแบบ พวกค้นหาโปเกมอนนะผมหาข้อมูลโปเกมอนนะผม ก็มีประโยชน์นะหลังๆมีประโยชน์นะผมแรกๆไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ผมหลังๆนี่ค่อนข้างจะหาเอานะผมต้องหาโปเก มันมีบางภาคต้องหาโปเกมอนให้ครบกี่ร้อยตัวเนี่ยแหละนะผม อุ้ยไอเนี่ยไอ TM เนี่ยมันคือแบบเป็นใส่ท่านะผมสามารถใส่ท่าให้โปเกมอนได้นะมันเหมือนแผ่นซีดีอ่ะ ดูเหมือนเราจะได้แผ่นซีดีมาละ เอาไว้ใส่ท่าได้ครับผม อันนั้นก็โปเกมอนเซ็นเตอร์ อันนี้โปเกมอนช็อปใช่ไหม โอเค มีอะไรขายบ้างเนี่ย มียาเปล่า อยากดูดยาเหลือเกิน ไม่ใช่ผม นี่โปเกมอนเซ็นเตอร์ สามารถเอามาพักพิงอาศัยกันได้ เฮ้ย เราขอสำรวจก่อน เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน อุ้ยอุ้ย เจออะไรอะ ช่างมัน ผมยังไม่รู้อะไรกับที่นี่เลยผม <laughs> ยังงงงวยอยู่เลย อุ้ย ขายพวกนี้เหรอ อันนี้คือยา อันนี้คือโปเกบอล อันนี้คือยา อันนี้คือแบบ ที่แบบ ทำให้ไม่ติดสถานะนะ เป็นยาแก้สถานะ ก็ยังไม่เอา เฮ้ย อะไรวะ บอกไม่เอาก็ไม่เอาดิ อะไรอะ เอาอีกแล้ว คุยกับมันทั้งวันนะผมผู้หญิงนี่ เดี๋ยวก็นัดไปทำอะไรซะเลย เอ้า มันให้เราไปทำอะไรอะผม ให้ไปอยู่กับบ้านเหรอ หนึ่ง ให้ไปหาครอบครัวก่อน อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ให้มันไปหาแบบไปบอกพ่อแม่ก่อนนะ ผมว่าเราจะออกไปข้างนอกนะ ประมาณนี้นะ กูไม่ใช่เด็กนะเว้ย บ้านคุณนาเจมี่ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> นี่บ้านไอ้ขวด บ้าเปล่า บ้านเราอยู่นี่ แม่กำลังดูทีวีอยู่เลย โอเค ได้อะไรมาด้วย อุ๊ย เจอยายป้าข้างบ้าน ทำไงกับมันดี มันให้กุญแจเรามา เอากุญแจอะไรไม่รู้นะ อุ้ย มาดิ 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 ตบแตกเลย ผมบอกเลย อุ้ย เจอไอ้นกบ้า คือเกมนี้มันดีตรงนี้แบบ ถ้าเราเล่นตอนกลางคืนอะ ที่ตรงนั้นก็จะเป็นตอนกลางคืนด้วยนะ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นตอนกลางวันให้ดูนะผม ว่าถ้าเราเล่นปรับเป็นตอนกลางวันเนี่ย มันจะเป็นตอนกลางวันให้เราเปล่านะผม อาโชเดะ ปรับไงวะเนี่ย เอาดีกว่า ช่างมันก่อนแล้วกันนะ ผมก็ปรับไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ไว้ part 2แล้วกัน ได้อะ ได้แล้ว อ๋อมันสอนวิธีการจับโปเกมอนใช่ไหม ให้เลือดเหลือน้อยๆนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะเอา ลูกบอลนะครับผม พร้อมสำหรับการเอาลูกบอลเนี่ยมายัดหน้ามันนะผม นี่มันก็โปเกบอลนะผม แล้วก็ use หรือก็ใช้มันนี่ นี่ครับผมแล้วก็คุยยังไป จะได้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โหได้ครับผมเอาไปเลยตัวนั้นกูไม่เอา <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะผมการจับโปเกมอน ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ มันก็จะให้โปเกมอนเรามา5ลูกนะถ้าเป็นทุกภาคอะ แต่ผมยัง งงเลยครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็คงจบไว้เพียงกับการเล่นแบบคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับผมและ EP 2 เราจะมาจัดเต็มกันแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ